สวัสดีครับผมดรจุลชาติจงอยู่สุขหัวหน้าวิศวกรระดับภูมิภาคที่ดูแลร,รับผิดชอบการพัฒน,นารถยนต์สำหรับโปรเจกต์ i m v ครับในวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่มาเป็นผู้ให้คำแนะนำรายละเอียดของรถกระบะรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากลูกค้าทั่วโลกที่ทุกท่านรอคอยนั่นคือ Toyota Hilux Revo ใหม่ครับ สำหรับโ Toyota h i Lu ัก e v o รุ่นใหม่นี้ทางตโยตาได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับความต้องการของผู้ใช้รถกระบะตัวโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกค้าในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทั้งภายนอกและภายในสมรรถนะการขับขี่ความปลอดภัยรวมไปถึงรูปแบบการใช้งานของลูกค้าในทุกกลุ่มเพื่อนำข้อมูลทั้งหมดไปพัฒนาการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับลูกค้าคนไทยสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบการออกแบบของ h i l ัก r e v o r o c ร o รุ่นปัจจุบัน ครั้งนี้เราได้เพิ่มความแข็งแกร่งดูดันมากยิ่งขึ้นเพื่อเห็นความแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานได้อย่างชัดเจนสำหรับรุ่นมาตรฐานแนวคิดการออกแบบคือ Tough and r e c r e a t i o n a l ที่แสดงออกถึงความแข็งแกร่งและทันสมัยและสำหรับรุ่นพิเศษ Hilux Revo Rock o ใหม่นี้เราได้ออกแบบภายใต้แนวคิด Adventurous and s o s h i s t i c a t e d เพื่อจบกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถกระบะที่มีความแตกต่างและโดดเด่นเหนือระดับสำหรับ h i รัก r e v o ใหม่ ในรุ่นมาตรฐานด้านหน้าถูกปรับให้สอดรับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่เพื่อสร้างความรู้สึกแข็งแกร่งและทรงพลังให้กับตัวรถไฟหน้าทั้งสองข้างมีการปรับเส้นสายให้เข้ากันกับกระจังหน้าส่วนบนเพื่อสร้างความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยปรับการออกแบบไฟหน้ารูปทรงใหม่ฟังก์ชันการทำงานแบบไบด e ม m LED ที่มาพร้อมกับไฟ d a y t i m e r u n n i n g light และไฟเลี้ยวแบบ LED ไม่เพียงเท่านั้นยังมีไฟท้ายรูปทรงใหม่พร้อม LED light guiding เพื่อเพิ่มความสะดุดตาให้กับตัวรถและยังมีล้ออลลอย18นิ้วลายใหม่ให้กับรถรุ่นนี้อีกด้วยสำหรับความพิเศษในรุ่นล o c k โคได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งใหญ่เห็นได้ว่าด้านหน้ามีความแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานอย่างชัดเจนโดยมีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้ารูปทรงใหม่ที่เสริมสร้างภาพลักษ ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นยังเพิ่มการออกแบบมุมกันชนแบบ C Clamping ที่มาพร้อมกันกันกบ Interlocking Element ช่วยสร้างความรู้สึกแข็งแรงและสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มความคมเข้มและดุดันได้มีการปรับสีภายในโคมไฟให้เข้มขึ้นด้วยครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถด้วยสปอร์ตบาร์แบบใหม่ล้ออลอย18นิ้วลายใหม่ที่มาพร้อมกับตัวอักษรสีขาวที่มีเฉพาะในร o c k โคเท่านั้นนี่คือภาพเปรียบเทียบ ระหว่างรุ่นมาตรฐานและรุ่นร็อกโคและขอแนะนำสีภายนอกใหม่3ส,สีได้แก่ Dark b l ไ m m i c a ah, e m OTIONAL Red และ Oxide Bronze Metallic สำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้ครับในส่วนของการออกแบบภายในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น HILUX r e v o r o c k o o มีการตกแต่งห้องโดยสารใหม่ให้มีความสอดคล้องกับการออกแบบภายนอกที่มีความแข็งแกร่งดุดันแต่ยังแฝงไว้ด้วยความสวยงามระดับพฟีเมียม สำหรับการพัฒนาสมรรถนะของเครื่องยนต์ในครั้งนี้เราได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ที่ใช้ใน h i รัก r e v o ใหม่โดยเฉพาะเครื่องยนต์2.8ลิตรโดยมีการปรับปรุงส่วนประกอบสำคัญ 3, 3จุดหลักได้แก่ 1. ลูกสูบเพิ่มการเคลือบสารดิมอนไลท์ที่แหวนนองลูกสูบเพื่อลดแรงเสียดทานและเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน 2. หัวฉีดน้ำมัน i อ r าร์ Art, ควบคุมการจ่ายน้ำมันในแต่และหัวฉีดให้มีประสิทธิภาพทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น 3. t u เทอร์โบชา์เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นรวมถึงเพิ่มตลับลูกปืนในการเทอร์โบเพื่อลดแรงเสียดทานและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเทอร์โบให้ดีขึ้นสำหรับเครื่องยนต์2.8ลิตรที่มีการพัฒนาใหม่นี้ให้กำลังสูงสุดได้ถึง204แรงมา้าพร้อมแรงบิดที่500นิวตันเมตรและแฟลตทอกในช่วงรอบเครื่องยนต์ที่1,600ถึง2,800 rpm ส่งผลให้อัตราเร่งดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น